เออเตี้ย
กราบนมัสการครับหลวงพี่
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
กราบนมัสการค่ะ
มาตามแนวทางรัฐบาลเนาะ ขอคืนวันพระหมู่บ้านนี่ล่ะ
ขอแล้วมันบ่หลวงพี่
แม่น
โอ้
ขอคืนวันพระบ่แม่นวันโกน
วันพระใหญ่มันบ่ครับ
งวดนี้ แม่น
คันค้างขึ้นเนี่ยวันพระ
ครับ
คันค้างแรมเนี่ยหลวงพี่
ทางแรมก็สิเอาวันพระคือเก่าบัดนี้สิบ่วันโกนแล้วกว่า
ครับ
ว่ามื้อวานนี่เป็นวันมาฆะเนาะ
ถามว่ามันจังสำบายถามปูนี่
ครับ
วันที
บ่ไหว่ดอก
วันที่สิบหก
ถามลูกถามหลานนั่น
สิบหก
สิบหกกพ
หกเนาะ
เอาฟังเสียงหลวงพี่เพิ่น เขียนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้
แปด
สิบหกกพ นะครับ หลวงพี่โต้ง เลขนั่งสมาธิขอนะครับพี่น้อง
ขอภูมิ
ขอภูมิเจ้าที่วัดทองธรรมนิมิตรนะครับ วัดช้าง วัดช้าง
โอ้มีเก้าหนึ่ง
แม่น
อืม
มาแล้วมาแล้วบัดนี้เก้าหนึ่ง
ห้าแปดเจ็ด อย่าลืมเจ็ดกับหนึ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ห้าแปดเจ็ด
ให้หลวงพี่เขียน
กับเก้าหนึ่ง
นะครับพี่น้อง
หกหนึ่ง
เบอร์โทรนำเด้อหลวงพี่
เนี่ยให้มันต่อกันหลายหลวงพี่เพิ่นว่าโอ้เลขรางวัลที่หนึ่งตัวนี้เพิ่นสิว่าอีกแล้ว
ถือกจ้อย
ถึกซ้ำ
หกหนึ่ง
คืออยู่เด้ล่ะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนี่
นี่ละหกหนึ่งเก้าหนึ่ง
อือหือ
วงกลมเลยหลวงพี่
แต่ว่าอันนี้ลูกมัก มักส่วนตัวเด้อ คือมัก ส่วนตัวดอก
ปากกา สีแดงบ่ออก
เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยได้ใช้เพราะมันสิออกอยู่บ่ฮะ ออกมาบ่วะ
ชอบส่วนตัว
ลูกมักเก้าหนึ่งกับแปดเจ็ด
เก้าหนึ่งกับแปดเจ็ดตีหลวงพี่
แม่น
อ่ะหลวงพี่ลองเบิ่งอันนี้ดูปากกาแดง
อันนี้ของไผบุ
อืมอืม
โยนเข้าป่ารถคันมัน มีถังขยะบ่
วันที่สิบหกกพ หกแปด หลวงพี่โต้ง เลขนั่งสมาธิ เอาพี่น้องเขามาเด้อเขามาเดี๋ยวบ่ทันหลวงพี่เด้ คือบ่มีคอมเมนต์เนาะมื้อนี้สัญญาณภาพและเสียงเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้
แกะกล่องดินี่ สีน้ำเงินนี่ ยังบ่ค่อยออกปานใด
อืม หกหนึ่ง
หลวงพี่เอามาแล้วได้เสี่ยงบ่ครับ
ห้า
ฝันดีบ่
ยังได้เสี่ยง
ท่านในนอนเสียง
ยังได้เสี่ยง
บ่ท่านในนอนเสียง
เพิ่งเอามาคืนนี่
แม่น
โอ้เพิ่งขอเมื่อคืนนี้ อย่าบ่เสียงก็ได้เนาะคันเสียงแล้วมันสิลืมเนาะหลวงพี่เนาะ
มันสิหาบ่เห็น
มันสิหาบ่เห็น ให้ปู่เสียงก็ได้
ปูยังหมดนั่นว่าเขาท่าดอกปู
เอาห้าแปดเจ็ดกับเก้าหนึ่งเด้อเลขรัฐบาล
หลวงพี่จับให้ได้บ้าง
รัฐบาลไทยติ
ครับจับ
แม่นรัฐบาลไทยบ่แม่นลาวเด้อรัฐบาลไทย
มักคักๆมันตัวใดหลวงพี่ที่มักที่สุดเนี่ย
เก้าหนึ่งกับแปดเจ็ด
เก้าหนึ่งกับแปดเจ็ด
แม่น
ให้ว่า มีเท่าใดป้อมใส่รถบ่หลวงพี่นี่
แม่น เก้าหนึ่งมันสิมางวดนี้ล่ะเก้าหนึ่ง
หน้างวดนี้ว่าซั่นเอาพี่น้อง เอฟ ซี
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
แคปหน้าจอไว้นำ เอาพี่น้องไทเฮาฟังทางอื่นเพิ่นคุยกันซะก่อนเดี๋ยวเฮาจั่งเอาเด้อ ใจเย็นๆโลดพี่น้องขอเวลาหน่อยหนึ่ง
เอาไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้
ตัวใดหลวงพี่
ไอ้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าติครับ
แม่นหาตัวท้ายมัน เก้าหนึ่งน่าจะมาล่างเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งมาลาง โอ้ก็เป็นเลขงามอยู่เด่นเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น เก้าเจ็ดมาแล้วมันสิมาออกเก้าหนึ่ง
เก้าเจ็ดมาแล้วมันสิออกเก้าหนึ่งว่าซั่นหลวงพี่เพิ่นว่า แปดเจ็ดนี่ งามบ่หลวงพี่
งามแปดเจ็ดนี่ก็งาม
ให้ว่าเป็นเลขชอบของหลวงพี่เนาะ
แม่น
เอา
เอาออกในปากกา
แคปหน้าจอนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่น้อง เอฟซีเฮาก็ได้
ห้าแปดเจ็ดกับเก้าหนึ่ง ล่าง
นั่นคือรัฐบาลงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
แนวทางรัฐบาลบ่ครับได้ไปทางนี้
กุมภา
พอไป เห็นบีบตับตับอยู่ว่าถ่ายรูปบ่ นะบัดนี้พี่น้องเฮา
ตัวมักตัวชอบของหลวงพี่ตัวใดหรอครับ
ได้ที่เฮาแล้ว
เก้าหนึ่งกับแปดเจ็ด
ขออนุญาตเด้อหลวงพี่บัดนี้
ส่วนเลข ส่วนเลขสามตัวห้าแปดเจ็ด เออตัดลูกตัดออกมาให้แล้วก็มีแปดห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ด ส่วนเก้าหนึ่งก็มีหกหนึ่งนำเด้อลูกได้ย้ำอยู่ตลอดว่าเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันติหลวงพี่
แม่น มันสิ
เจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันบ่หลวงพี่
ก็แล้วแต่โยมพิจารตีเอาพิจารณาเอา
ให้โยมเพิ่นคิดอ่าพลิกแพลงเอาเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันเคยเป็น
ครับเพราะมันเคยเป็น
หลวงพี่มั่นใจบ่ครับ
อืม
มันงวดนี้ มันยังตีเพราะว่าขอขึ้นวันพระแล้วมันมันเห็นชัด
ครับ
เห็นชัดเจนเลยบ่ค่ะหลวงพี่
แม่น
เอาพี่น้อง
คือสิบ่ศูนย์ศูนย์อีกดอกติ
เอฟซีทางไลฟ์สดก็แคปหน้าจอเด้อครับ ทางใดก็หลวงพี่
คือสิบ่ศูนย์ศูนย์อีกดอกติ
โอ้บ่น่าจะมีดอกสวนงวดนี่เนาะ
บ่บ่บ่มีศูนย์งวดนี้
ครับ เอาตามหลวงพี่เนี่ย
เห็นว่าฝัน ฝันว่ายังตายนั่นตายสิมีศูนย์อยู่
อันนี้
งวดนี้บ่บ่อันนั้น
หลวงพี่ท่านฝันไปครับท่านได้ฝันบ่ครับ
ฝันฝันแต่หลายมื้อแต่มันนั่นบ่แม่นตัวเลขดอกแต่มันบ่บ่มีหยังตายมันก็เลยคิดว่า
ครับ คิดว่าบ่มีศูนย์
แม่น ฝันเห็น พ่อเฒ่าบ่พ่อเฒ่า ไอ้โยมพ่ออยู่ในบ้านน่ะมื้อใดบุล่ะ
อืม ครับ
เลยถามอายุเลา อายุเลามันหกสิบเจ็ดบ่
อืม หกสิบเจ็ด แต่ฝันว่าได้เป็นตัวเลขเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น แต่ว่าเลขขอเมื่อคืนนี่ยังได้เสี่ยงอยู่ ยังได้เสี่ยงอยู่ว่าจะเสี่ยงมื้อแลงนี่ล่ะ
ครับ
บ่ต้องเสี่ยงเอาไปลงทุนหรือไปพิจารณาเบิ่งโลด มันมื้อนี้วันที่สิบ สิบสาม
สิบ สิบสามครับเหลืออีก
ไปแล้ว
สามมื้อเนาะ
แม่น
สามมื้อสี่มื้อก็รับทรัพย์กันแล้ว พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะครับ
แม่นเป็นแนวทางเด้อแนวทาง
ครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ
ถามว่าอาจารย์ใดก็บ่มีอาจารย์ใดรู้แท้ดอกคือเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางซื่อๆเออแต่ละอาจารย์ก็ได้เพิ่นให้มาเป็นแนวทาง
ครับ
อันนี้ลูกได้มาตัวนี้ลูกก็ว่าไปตัวนี้ ลูกก็บ่รู้ถามว่ารู้บ่ว่ามันจะออกตัวใดก็บ่รู้คือกัน
บ่มีผู้ใดรู้เนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นคือแนวทาง
คันรู้ก็ ห่วย
บ่ต้องเฮ็ดหยังนั่นแหละ
ครับ หอระฆังก็เที่ยเดียวเท่านั้นแหล้วเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ตามนี้แหละครับ
ถ้าอยากให้สรุปโค้งสุดท้ายก็ ใกล้มื้อ มื้อวันที่สิบห้าสิบหกค่อยมาเอา
ครับ
ถ้าอยากให้สรุปอ่าเสี่ยงเสี่ยงตัวเลขแล้ว
ครับ คันอยากรู้คักนั่นคือ สี่โมงแลงวันที่สิบหกเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
นะตามนี้เด้อพี่น้องที่แคปหน้าจอนะครับ
คือย้ายเข้าย้ายออกนี่เด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้มากินมาทานมาสร้างหอระฆังซอยซอยทางวัดเฮาแหน่ เดี๋ยวนี้ก็กำลังสร้างไปได้หลายเติบแล้วล่ะ ก็ยังขาดปัจจัยอยู่ก็ลูกขอบอกบุญเด้อถึงว่าเฮาบ่ถูกเลข เฮาก็ทำได้ผู้ละห้าบาทสิบบาทก็เฮ็ดได้เด้อการทำบุญ
ครับ
โทรมาเบอร์ลูกก็ได้หรือติดต่อผ่านช่องทางโยมพ่อโยมแม่มาก็ได้อยากสอบถามตัวเลข ส่วนเบอร์โทรลูกนั่น add ไลน์ได้นำ เด้อ add ไลน์ได้นำเบอร์โทร
ครับ
แต่ว่าอย่าโทรมายามคืนเด้อ ลูกบ่ค่อยอยากรับ
นะก็ตามนี้เนาะกราบขอบพระคุณหลวงพี่กราบ นมัสการคร
นัมัสการ
บ
นมัสการเจ้าค่
ขอให้สมปรารถ
ครับ
ะ
นาเด้อโยมพ่อโยมแม่
ครับ สาธุ
สาธุสาธุ
นะครับ